น้ำจ้ะ
ขอบใจจ้ะ ฉันดีใจนะที่ได้เจอล่าอีก
หนูก็ดีใจเหมือนกันจ้ะ
คุณไม่ควรมาที่นี่
ขอฉันคุยกับครูเทพก่อนนะจ๊ะ ฝากบอกภูด้วยว่าให้รอก่อน
จ้ะ
เราไม่เจอกันมา10 กว่าปี แต่พี่ก็ยังเป็นคนเด็ดขาด คำไหนคำนั้นไม่เปลี่ยนเลยนะ
งั้น คุณก็ควรจะไปบอกลูกชาย ให้เลิกสนใจวงของผมได้ละ
ทำไมพี่เทพไม่ลองคุยกับภูไทยแบบจริงจังดูสักครั้งล่ะ พี่จำได้ไหม เมื่อก่อนตอนที่พี่อยู่ศรีวรรณา พี่เอง ก็มีความมุ่งมั่นอยากที่จะได้โอกาสที่จะทำวงดนตรีที่มอบความสุขให้กับคนฟัง แล้วพี่ก็ได้โอกาสนั้นมา มาถึงตอนนี้ภูไทยก็ไม่ต่างจากพี่ตอนนั้นเลยนะ ลูกชายฉันเขาก็มีความมุ่งมั่น ที่อยากจะร่วมงานกับวงของพี่มากแค่ไหนพี่ก็น่าจะเห็น พี่จะปิดโอกาสภูไทย กับคนในวงของพี่ได้ลงจริงๆหรอ ถือว่าฉันขอก็แล้วกันนะพี่เทพ เปิดโอกาสให้เขาเถอะนะ
ล่าล่า
มาทำไมตอนนี้เนี่ย
แม่ฉันเขาว่าไงบ้างอะ
คุณเพตาบอกว่าให้คุณรอก่อน อย่าเพิ่งเข้าไป
แม่เขาเข้าไปคุยอะไรกับครูเทพนะ มองทำไม มีปัญหาอะไรอีก
ฉัน แค่อยากขอบคุณคุณน่ะเรื่องเมื่อวาน
ก็นึกว่าเรื่องอะไร ก็ ถือว่าหายกันไปก็แล้วกันเกี่ยวกับ เรื่องที่ฉันเคยเข้าใจเธอผิด ฉันขอโทษเธอเธอขอบคุณฉัน งั้นถือว่าหลังจากนี้เราเจ้ากันแล้ว โอเคไหม
โอเค
เข้าใจกันแล้วสินะสองคนนี้
แล้ว ครูเทพเขาว่าไงบ้างครับแม่
อะไรที่ควรพูด แม่พูดไปหมดแล้ว
แต่ว่า แม่ควรจะให้ผมเข้าไปคุยครูเทพไม่ใช่เหรอครับนี่มันงานของผมนะแม่
แม่รู้ว่าลูกอยากทำทุกอย่างด้วยตัวเองแต่งานนี้เชื่อแม่เถอะ ยังไงก็ให้เวลาครูเทพเขาหน่อยแต่วันนี้เราต้องกลับบ้านกันก่อนนะภู ล่าว่างๆก็พาม่อนแวะไปหาฉันบ้างนะ แล้วถ้าอยากมีอะไรให้ฉันช่วยก็ติดต่อมาได้ตลอดเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณจ้าคุณเพตา
จ้ะ